สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เนื้อเรื่องพิเศษความสัมพันธ์เป็นคู่คู่ที่ตัวเกมได้ปล่อยออกมาเนี่ยมาให้ดูกันนะฮะวันนี้นะบอกเลยว่าถูกใจสายยูริแน่นอนนะกับคู่จิ้นที่เป็นคู่จริงหรือเปล่านะไม่ต้องรอช้านะพูดแค่นี้เรือก็พายแล้วนะกับเนื้อเรื่องพิเศษของ Sinestrea และ Dextra ที่มีชื่อว่าชีวิตและความตายถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย Sinestrea รู้สึกหงุดหงิดที่ต้องมาง่วงในเวลาแบบนี้ แต่เธอก็เหนื่อยเกินที่จะต้านไหว แถมแผ่นหลังของ Dextra ที่แบกเธอก็สบายกว่าที่เคยเป็น Sinestrea เงยหน้ามองรูแสงที่สาดส่องที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ Dextra บอกว่ามันคือแสงแห่งความหวังที่จะทำให้ทั้งสองได้กลับบ้าน ถ้าหากแสงหายไปประตูที่ออกจากอบิสจะปิดตัวลง บ้านที่เธอพูดถึงก็คือกระท่อมไม้เล็กๆในป่าที่สร้างโดย Dextra ตั้งแต่ Sinestrea หนีการตามล่ามาจากคฤหาสน์ของเธอจนข้ามเขตชายแดนของ Forest of Shadow ทำให้เธอถูกช่วยเหลือและรับเลี้ยงโดย Dextra สาวน้อยได้รับการดูแลจาก Dextra เป็นอย่างดีจึงได้ใช้ชีวิตใหม่ที่สงบสุขทว่าฝันร้ายแห่งการนองเลือดยังคงตามหลอกหลอนเธอ ครั้งนี้พวกนักฆ่านอกจากต้องการเอาชีวิตของเธอแล้วพวกมันยังวางแผนจะฆ่า Dextra อีกด้วย ทั้งคู่หนีไปจนถึงรอยร้าวสู่อบิสและกระโดดลงไปสู่ห้วงนรกที่เต็มไปด้วยความมืดมิดอย่างไม่ลังเล และที่นี่ก็ยังเป็นที่ที่ทำให้พลังของ Sinestrea ตื่นขึ้นเช่นกัน ผ่านไปไม่นานทั้งสองได้พยายามตามหาวิธีที่จะกลับสู่โลกอาธนอร์ทว่าทางออกของโลกนี้อยู่ที่รากของต้นไม้โลกที่คอยปิดผนึกประตูมิติเอาไว้
เราจะได้กลับบ้านแล้ว
Sinestrea เอ่ยขึ้น
ใช่ ได้เวลากลับบ้านสักที
Dextra พูดพร้อมวาง Sinestrea ลงอย่างอ่อนโยนก่อนจะกอด Sinestrea จากข้างหลัง
ไม่ใช่เรา มีแค่เธอต่างหาก
Sinestrea ช็อกกับสิ่งที่ได้ยิน Dextra ลูบหัวสาวน้อยพร้อมพูดว่า
ต้นไม้โลกไม่อาจปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่ปนเปื้อนจากอบิสออกไปสู่โลกของเราได้ พวกเราตกลงมาสู่ความมืดมิดของอบิสนานเกินไป
คำพูดของ Dextra ทำให้สติของ Sinestrea เริ่มกลับมา
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่ไปไปมามาเธอดันเป็นเหมือนคนในครอบครัวฉันซะงั้น ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาพยายามเพื่อใครสักคนจนถึงวาระสุดท้ายแบบนี้
เด็กซ์ตราพยายามตลกกลบเกลื่อน
ใช่ เธอมันบ้า
Sinestrea พูดพร้อมกับจับแขนของ Dextra ที่กอดเธออยู่อย่างแนบแน่น Sinestrea หันกลับมาพร้อมกับยื่นมือไปหา Dextra ร่างกายของ Dextra ลอยขึ้นช้าๆ สายเลือดก่อตัวขึ้นที่ปลายนิ้วของ Sinestrea ก่อนที่จะพุ่งไปยัง Dextra Sinestrea ยิ้มก่อนที่จะจูบลงบนหน้าผากของ Dextra ทั้งสองเป็นหนังพี่น้องและได้ทำสัญญาเลือดต่อกัน ทันใดนั้นเลือดที่ไหลอยู่รอบๆก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายของ Dextra และฟื้นฟูร่างกายของเธออย่างรวดเร็ว
จากนี้ไป พวกเราจะมีสายเลือดเดียวกัน
Sinestrea เอ่ยขึ้น Dextra ยื่นมือไปดึง Sinestrea มากอดไว้แล้วพูดว่า
จากนี้ไป เราจะอยู่และตายไปพร้อมกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องพิเศษของ Sinestrea และ Dextra นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเนื้อเรื่องของ Sinestrea และ Dextra ที่พี่ได้ทำมันคือเหตุการณ์เดียวกันเลยนะครับกล่าวสั้นๆก็คือครอบครัวของ Sinestrea เนี่ยเป็นมนุษย์ครึ่งปีศาจส่งผลให้เธอเนี่ยถูกฆ่าทั้งตระกูลนะ Sinestrea เป็นคนเดียวที่รอดมาได้แล้วเธอก็หนีมาถึงชายแดนของสหพันธรัฐอิสระกับ Forest of Shadow นะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของ Dextra ตัว Dextra เองเนี่ยเธอเป็นครึ่งเอลฟ์ครึ่งมนุษย์นะครับซึ่งมนุษย์ที่เป็นลูกครึ่งแบบนี้พ่อแม่ก็ตายไปแล้วแล้วเธอก็ไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่ก็เลยต้องอาศัยอยู่คนเดียวแต่พอมาเจอ Sinestrea เนี่ย Dextra ก็สัญญาเลยว่าจะดูแลเด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วทั้งสองก็มีชีวิตที่ดีอยู่พักหนึ่งพอเวลาผ่านไปไอ้กลุ่มนักฆ่าพวกนั้นอะตาม Sinestrea มาเจอแล้วครั้งนี้เนี่ยเขาจะฆ่า Dextra ด้วยครับส่งผลให้ทั้งสองเนี่ยหนีจนมาถึงรอยร้าวของอบิสแล้วก็กระโดดลงมานะครับแต่ด้วยครึ่งเลือดปีศาจของ Sinestrea นะครับที่นี่กลับเป็นที่ที่ปลุกพลังของเธอให้ตื่นในทางกลับกันนะครับ Dextra ที่ไม่มีเลือดปีศาจเนี่ยอ่อนแอลงทุกวันนะทั้งสองก็เลยหาทางจะขึ้นไปข้างบนสรุปว่าไปเจอนะครับทางขึ้นเนี่ยในนี้เขาจะเรียกว่าเป็นประตูมิติแต่ว่าประตูมิตินี้เนี่ยมีรากของต้นไม้โลกอ่ะขวางอยู่ซึ่งตอนแรก Dextra เนี่ยกะว่าจะใช้เลือดเอลในตัวเนี่ยเปิดทางเป็นรูเล็กๆให้ Sinestrea ขึ้นไปตัวเองก็คือตายที่นี่แต่ Sinestrea ไม่ยอมครับเธอก็เลยทำพันธสัญญาเลือดนะครับถ่ายเลือดปีศาจให้กับ Dextra ส่งผลให้ตอนนี้ Dextra และ Sinestrea เนี่ยมีสายเลือดเดียวกันและสองคนนี้ตัวติดกันตลอดและหวังว่าจะอยู่และตายไปพร้อมกัน ความคิดพี่คู่นี้คือมันเกินพี่สาวน้องสาวมากเลยกอดตลอดดมกันตลอดนะโหรแต่อย่างไรก็ตามนะตัวเกมเขาพยายามบอกว่าเป็นพี่สาวนะเราพี่สาวก็ได้นะฮะใครใครจิ้นพี่สาวใครใครจิ้นยูริก็ตามต้องการกันเลยนะแต่พี่คิดว่าต่อไปเนี่ย moment ของสองคนนี้มันจะต้องเยอะขึ้นนะต้องคอยติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามพี่ทาง TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะฮะขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ